วันนี้มีของเข้ามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับพอดีว่า ตอนนี้มี ตัวกระสุนปืนลูกซองนะครับ มันตอนซื้อมาเนี่ย ตอนซื้อมามันใส่มันจะเป็นกล่องกระดาษหนึ่งคือหนึ่งกล่องมันจะมียี่สิบห้านัด พอดีว่ามัน ถือไปไหนมาไหนอาจจะ ลำบากนิดนึงเวลาที่เราแกะแบ่งใช้บางส่วนแล้วครับก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะหากระเป๋า เอ่อ เอามาไว้สำหรับใส่ ลูกปืนนะครับ ก็เลยเข้าไปที่เว็บออนไลน์แล้วก็ไปเจอตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับใส่ได้ยี่สิบห้านัดก็คือตามจำนวนกล่องนะครับหนึ่ง หนึ่งกล่องมันก็จะมีเนี่ยยี่สิบห้านัดพอดีนะครับ ยี่สิบห้านัด เอ่อมันก็เอ่อต้นมัน มันมีหลายหลายสีนะครับมีเป็นลายพรางเนี่ยครับมีลายพรางเขียว เอ่อสีดำ เอ่อสีกากีนะครับพอดีว่าเอ่อรอบนี้ผมสั่งเป็นแบบ เอ่อสีนี้มานะครับ สีเป็นแบบทะเลทรายครับ เอ่อนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นของที่สั่งมานะครับ ราคาก็ไม่แพงครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ลองดูจากรีวิวด้านล่างนะ ดูแต่ละคนเขารีวิวนะครับ โดยปกเนี่ยเฉลี่ยแล้วคะแนนรีวิวจะอยู่มีมีคนรีวิวอยู่อยู่ทั้งหมดสี่สิบหกคนเวลาซื้อพวกออนไลน์วิธีสังเกตว่าของมัน ดีหรือไม่ดีนะให้ให้เข้าไปดูที่รีวิวเนี่ยครับ นะครับแล้วก็ดูรีวิวทั้งหมด นะครับ สินค้าบางตัวอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะ เเวลาที่เราเข้าไปดูรีวิวก็อาจจะไม่มีใครรีวิวเลยเพราะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยง นะครับ หรือถ้าจำเป็นต้องซื้อก็ก็แล้วแต่นะก็วัดดวงเอานะครับแต่อย่างตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวปรับหน้าจอนิดนึงนะ โอเคอย่างอันนี้มีคนรีวิวเยอะมากนะครับแล้วก็ให้คะแนนค่อนข้างดีพอสมควรผมก็กด สั่งซื้อไป อันนี้ รวมค่าของหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมค่าส่งทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ใช้เวลาสั่งประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะเดี๋ยวลองดูว่าของที่ได้มาจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับวันนี้ของมาส่งแล้วนะครับ หน้าซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะ เอ่อลองแกะดูนะ ว่ามันจะดี เหมือนที่เขารีวิวหรือเปล่าโอเค อันดับแรกนะครับ ตัวนี้สีผ่าน นะครับตามสั่งเพราะบางทีเขาอาจจะแบบที่ที่จีนบางทีเขาอาจจะมั่วๆส่งมานะครับอาจจะไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างแต่ตัวนี้สีโอเคตามที่สั่ง เอ่อสำคัญก็คือว่า ประเภทของที่มันต้องมีไซส์ครับมีขนาดอย่างเช่นเอ่อถ้าสั่งถุงมือเงี้ยมันจะมีเบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L เงี้ยครับบางทีเราสั่งเบอร์ M เงี้ยเราอาจจะได้เบอร์ เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มาเหมือนคล้ายๆเหมือนเสื้อผ้าครับ ก็จะมีปัญหาเยอะเวลาที่สั่ง เพราะบางทีคนที่รับออเดอร์เขาอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้สนใจ เอ่อหรือบางทีแบบ ของหมดแต่ว่าไม่บอกเราก็คือเอาของไซส์อื่นมาให้เรานะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นปัญหาเยอะนะพวกพวกสั่งออนไลน์เนี่ย โอเค นี้ นะครับอันดับแรกเนื้อผ้าโอเคมากครับผ้าหนามากนะครับตีนตุ๊กแกแข็งแรงนะครับ เนี่ย โอเค ผ้าหนานะครับ อันนี้ดูดูแล้วน่าจะ เอาอยู่นะกระสุนยี่สิบห้านัด นะครับ แต่ว่าจากที่เขาตัดเย็บนะมันจะมีทั้งหมดเนี่ย เอ่อสี่แถว เอ่อแถวละสี่ เอ่อ ทั้งหมดหกแถวก็เป็นทั้งหมดยี่สิบสี่นี้ เนื่องจากว่าหนึ่งกล่องมันมียี่สิบห้าเขาก็เลยทำตรงนี้มาให้ แต่ผมว่าตรงเนี้ยเวลาที่ใส่นัดที่ยี่สิบห้าผมว่ามันอาจจะติดนะ เดี๋ยวจะลองลองใส่ดู นะครับใส่ไปทั้งหมดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นัดนะครับ ยี่สิบสี่นัดแต่ทีนี้ หนึ่งกล่องมันมียี่สิบห้านี่มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเขาถึงทำ ระบุว่าใส่ได้ยี่สิบห้านัดนะครับ อันนี้คือนัดที่ยี่สิบห้าเราจะใส่ตรงนี้แต่ดูแล้ว ไม่ไม่น่าง่ายนะ ดูจากรูปที่เขาใส่เขาจะใส่ขวางอย่างนี้ อย่างนี้ ผมว่ามันเกะกะนะ หรือมันจะต้องดึงอันนี้ออกลอง ลอง โอเค โอเค อ่ะอย่างเงี้ยครบยี่สิบห้าแต่มันจะเกะกะ นะลองพับดูนะ ครับ ก็อืม เนี่ยใส่แล้วมันโผล่ออกมานะผมผมว่า เอาไอ้นัดที่ยี่สิบห้าออกดีกว่า ถ้าเอานัดที่ยี่สิบห้าออกมันจะพอดีเลยเนี่ย ใส่ ปั๊บ เนี่ย นี่ เนี่ยครับ ดูหนาแน่นแข็งแรงนะดีกว่าใส่ กล่องกระดาษอีกอันนี้อันนี้กล่องเดี๋ยวทิ้งไปเลย กล่องเดี๋ยวทิ้งไปเลยโอเค ที่เหลือก็ เอาใส่นี่ครับ ใส่กระเป๋าน้อย โอเค เนี่ย โดยรวมก็โอเคนะ คุณภาพ นี่ ร้อยหูเข็มขัดหรือ ใส่ตรงนี้ได้อีกหรือเปล่า แต่ดูจากในรูปเขาก็ไม่ได้ใส่กันนะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ โอเคเนี่ยดูอย่างตัวอย่างที่เขาใส่ เออ อ๋อ เดี๋ยวนะมันจะต้องพับตรงนี้ เอ๊ะ อย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคถ้าใส่ยี่สิบห้านัดนี่พับอย่างนี้พับอย่างนี้ นี่ พับอย่างนี้แล้วก็เอา และอีกลูกหนึ่งมันจะใส่ได้พอดีนี่ นี่ครับ แต่ใส่มันก็ไม่โอเคนะ ไม่ผมผมว่าเอาเอาออกแล้วก็อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าปกติตีนตุ๊กแกมันก็ต้องปิดอย่างนี้นะโอเค แล้วด้านหลังก็ ตรงนี้มันไม่ใช่ยางยืดแต่คงคงไม่ให้เหน็บกระสุนอะไรตรงนี้หรือจะเหน็บก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้มีเป๊กด้วย โอเคโดยรวมก็สินค้าก็น่าจะโอเคนะสมราคา แล้วก็คุณภาพก็โอเคนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับใช้เวลาสั่ง สามอาทิตย์ นะครับ โอเค